แอลมาดูข้างใน มีเสียงท่อด้วยเลขไมล์ 104,000 เองไมล์น้อยมากๆเลย แล้วคอนโซลนี่ยังใหม่แอร์แบ็กได้มาคู่หนึ่งวิทยุเดิมโรงงานนะครับระบบแอร์ manual ดีซีเลต1ช่องไฟตัดหมอกอยู่นี่นะ หัวเกียร์เป็นไทเทเนียมเรียบร้อยแล้ว อัปเกรดมาให้เข้าง่ายๆแบบนี้เลย เกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ มี shift lock เรียบร้อยแล้วนะกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ เบาะหนัง สภาพแบบใหม่กิ๊กเลยนะแอลดูแถว2ดิ สมบูรณ์มากๆนะครับ และที่สำคัญแอร์เย็น ภายในสะอาดสะอาดจัดอะ ส่วนภายนอกคันนี้ได้เป็นสีดำเงาฉ่ำมาแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าใสๆเดิมๆ ดูดิ มิติเขาดีมากนะครับ ตัดคิ้วโครเมียมที่กระจังหน้ามาด้วย ปี 2014 นะคันนี้ เป็น 1.5e Auto นะครับ ล้อแม็กเป็น TC 105 เบิกให้ใหม่แม็กยางน็อตเลสีน้ำเงิน ไฟเลี้ยวอยู่ที่ประตูเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่แก้ม ระบบห้ามเบรกได้มาที่คู่หน้าข้างหลังเป็นดำนะครับ ฝาท้ายอยู่ครบหมด เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะครับ สปอยเลอร์หลังเพจทั้ง3โลโก้โตโยต้าตรงกลางตัวใหญ่ รุ่น E ตรงรุ่นเลย คันนี้นะครับผ่อนสบายๆ 6,000 น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับ แก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิท VIN code อยู่ครบหมด เป็นเครื่อง 1NZ 4 สูบเรียงวางขวางแบบนี้ ขับง่ายๆ เบรกดีด้วยนะครับระบบเบรก ABS แบตเตอรี่ GS 259,000